มือ
ตัวนี้อ่อนตัวนี้ปุ่นน่ะ
มือ
โอ้ยอ่อนน่ะ ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะพี่น้องจะน้องงามๆเลยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง ทุกๆคนนะจ้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาหกหกพี่น้อง พิกัดกับป่านาจะรวยคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องอำเภอนาจะรวยจังหวัดอุบลนะจ้ะ มื้อนี้เฮาบ่ได้เข้าป่าเฮ็ดได้พี่น้อง เข้าป่าหน่อไม้จ้ะมาหาหน่อไม้ไร่ไปต้มแก้วจ้ะ มาลุ้นมาส่งเบิ่งพี่น้องหน่อไม้สิเกิดหลายบ่เนาะ แต่ว่ากอแรกนี่เฮามาพอแล้วสองกออยู่นี่ป่าแรก หลายอยู่หน่อหน่อไม้หลายๆพี่น้อง กำลังหน่องามๆเลย
มาพอกอยพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง เงากอยบ่ได้ก้นยางไงนี่
หุ่นกอย
คุณ
แม่นหวนบ่นี่
หัวเลยตั้งตั้งยกโคอยู่เลยพี่น้องเลย
เมื่อมันต่างจุโค
บ่งัดหรอกขนาด
หุ่น นี่ล่ะสิมาเอาอีกอยู่
โอ้ สิมาเอาเนาะ
สิมาเอากอยพี่น้องเบิ่งอีกอยู่จักมือ จักมือได้ล่ะ
เพราะว่ากอยตัวเฮาเฮ็ดนั่นเฮาก็ ต้องให้พี่ให้น้องเบิด
มาเอาหน่อไม้บาน
เอาหน่อไม้มานี่ ใส่ถุงไผ่ก่อน อ่ามาพี่น้อง
ใจก่อนมาเอาหน่อไม้
เอามีดออกก่อน
เอาใส่กระเป๋าไว้มีดเดี๋ยวมันจะเสีย
ใส่ถุงไผ่ก่อนใส่ถุงไผ่
เอาลงไป
ไปพี่หน่อไม้พี่น้องเบิ่งก่อน พี่จะน้องงามๆพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิเอาแต่หน่องามใหญ่ๆเลยมื้อนี้ เอาเคาะหมดออกเบิ่ง เดี๋ยวมันสิกัด พูด
โอ้
พูด
ยพี่น้องหักเลยเจ้านี่น้อง
พูด
โอ้ย
งามบ่พี่น้อง
งามแฮง
โอ้ย
พี่พี่ไม่ต้องพี่ก่อน
เคาะเคาะออกเกลียงๆเด้อเคาะออกเกลียงๆแล้วหมดกัดเด้
อีหยังอันหน่อไม้อันนี้มันหมก หมดหมักเนาะ
พูด
มาทางพี่ก่อน
มาลุ้นนำกันพี่น้องสิโศกสิมานบ่มื้อนี้ อุ้ยกำลังเกิดก็มีบาด
มื้อนี้เอาเสียมมาเด้อพี่น้อง
ขุดเอา มื้อนี้เอาเสียมมามื้อนี้ยายก่อน อุ้ยขาวจุนพูนเลยบาด
โอ้ย
อุ้ย คือซื้อคือบ่แม่นนี่
บ่มันมันมันแกนคือเก่า
บ่
มันแกนคือเก่ามันแกนคือเก่าทางไก่ นั่น เดี๋ยวไปมันคือเก่า
เออ
ดูนะ มองงามๆเลย
ไปไปไป
มา
เอาเรื่อยๆเรื่อยๆมื้อนี้ จะเอาหน่อไม้ พอได้ต้มไปวัด มื้ออื่นมื้อฮื้อก็คือบุญข้าวสากเนาะ
แม่น
พอได้ไปวัดนำเขาแหน่ พูดอุ้ย
โอ้ยตัวนี้
คือขาวจุนพูนแท้
ขาวจุนพูนเลยพี่น้อง เป็นไง
เอาเอา
เดี๋ยว เอามาหน่อยก่อน โอ้ยเกลียนคือเก่า หน่อไม้มันมันกระแดงมันกระแดงมันกระแดง
โอ้
เอาดูจังใดทั้งเทิงมันมันกระแดง
เอานี่ อุ้ย
เอาอยู่บ่บ่เอาดอก
เอาไปต้มเอาโลด
อืมฮะ
นี่
มันอ่อนอยู่บ่
อ่อนนะเนาะ พูด
น่ะ
อุ้ย นอปานนี่สิบ่เอาเนาะ เออ อืม อย่าให้มันถือท้ายกระตาเด้อ ค่ายสิถือ
โอ้ก้นเข้าไป เทียนนอนมันเป็นดินทรายเนาะ ดินทรายมันห่วยอ่อนนะ
ถ้าไปเบิ่งหมองดินทราย มันจังสิคักแค่
มันสิได้ลองดินเนาะ เดี๋ยวนอนนะ
อืม พอได้ต้มไปวัดไปว่าน้ำเขาแหน่
เอา
หาเขาเลย
เอา
ตัวไหนบ่เอา
เอาอยู่ สายนี้ก็ได้
เอา
โอ้ย
ตัวไหนตากระแดงนั่นดิ ผู้คุดเอาบ่น่ะ
ไป นี่บ่
เออ อู้นี่แล้วมันคักแฮง
นี่ตัวนี้อ่อนดีตัวนี้
อ่อนงาม
เต็มไปคอนแล้วเนาะ โอ้พี่น้องคุณน่ะ นอไหลแต่นองงามเลย
งามคัก พูด
นี่ดิใส่เบิดแล้วบ่
เบิ่นล่ะ
ตัวนอเตี้ยๆนี่ดิเอาบ่นี่
น้องมองงามบ่เอา เออ เอา อืม
เอาอยู่บ่บ่ต้องเพราะว่าตัวยาวบ่ต้องเอานะผมว่า เนาะ
เออบ่เอาก็ได้
มันบ่อึดดอก
นี่นี่นี่ เอานอต่ำๆยาวซ้ำนี่บ่ยางยาว
เออบ่เอานอสูงบาด
โอ้ย
นอสูงบ่เอาดอกแข็ง
งามงามงาม เอานอสัน อืม
โอ้ยนอนนี่เนาะ มันบ่สิเด็ดนั่งดินบ่
อืม
โอ้ย โอ้ย
แก่เนาะเพิ่นนี่เนาะ
แก่แก่แก่
เอาอยู่บ่ซั่น
โอ้ไปซับ
อือซับเทิง
ซับเทิงเนาะ
เออ
เป็นกระแดงตัวนี้
ตัวใดมันแก่เฮาเอาบ่ได้เฮาก็บ่เอา เพราะว่ามันกินบ่ได้
อยากเป็นกระแดงเลยตัว
พูนเอาตัวนั้น
เออตัวนี้สิอวบอยู่
หักเอาเลย พูน
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องขอจากทางกัน อุ้ยนอนนี่ คุณน่ะ
พูนอุ้ย
คุณน่ะเห็นบ่ นอนแบบใหญ่เลยนอนอะไร โอ้ยอ่อนอ่ะ คุณน่ะ
ซับบ่สุดสำเนาะ
เออมันอ่อนยังยังอ่อนอยู่เลยนี่
ในป่าหน่อไม้ขิงกระส่ายคักพี่น้อง
ไปเฮ็ดเงียบปุ่นได้นี่เนาะ
เฮ็ดเนี่ยปุ่น ปุ่นใหญ่ก่อนลูก
เอาก่อนพี่น้องเอาไปเฮ็ดเงียบปุ่นก่อนนะ
ไปเอาหน่อไม้ก่อน
อุ้ยตัวนอกงามฮะ
จะกลับมาเอา เอาหน่อไม้ก่อน ถ้ายายก่อนไปเอาหน่อไม้
มาป่าเก่าที่เขามาพี่น้องว่ามันยาวเบิดตัวนี้
โอ้ยผุนมันยาว
ยาวเบิดเนาะ เด็กนอนหนึ่ง โอ้หันมาหันมาบ่ได้มาโดนนะเนาะ
อ๋อหาเอาเนาะ
ก็เป็นกระแดงแท้ หึ ได้อยู่บ่ เป็นกระแดงเนาะ นอบ่อันปานใด
จึงไปเหลือกไปขัดอีกคนนึง
เป็นดิเป็นบ่บ่แม่น มันเป็นยาวเบิดมันสิได้บ่ล่ะนี่ พูด โอ้ ยาวหลายเนาะ อืมยาวเบิด
จะนอนยาวมากหวดพี่น้อง
ยาวเบิดเนาะ สิเดี๋ยวเนาะเอาเนี่ยเอาบ่ ขอหมดก่อน โอ้ย
อืม
พับออกเลยเนาะ
อืม
ตัวนี้ได้บ่
มึงมั้ย
มันขึ้นยาวตัวน้อยใหญ่เนาะ
อืม
นี่ตัวน้อยใหญ่เด้พี่น้องมันขึ้นยาว
สองนอนตัวนี้ นอนนั่งดินมันพี่ ตาสักที
มันแข็ง แข็งแข็งแข็ง
แข็งบ่
อืมพูดน่ะ มันแข็งบ่ผ่าน
เอาตัวพี่
โอ้ยอันส่วนนอนมันยาว
เอาตัวพี่เอาตัวพี่
เออตัวนี้คืออยู่ เอาเอาเลย
อืมฮักเอา
แมงหน่อไม้บ่มีบ่ ตัวนี้ โอ้ย
นี่นี่นี่เอาตัวนี้ห้ามนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่เอาตัวนี้ก้อนนี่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 
ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ไป
นี่
อายุไกลๆกันก็เอา
เออ อู้หน่อใหญ่เลยนี่
โอ้ยจะนอนใหญ่ๆเนาะ
หน่อไรมีแต่หน่อใหญ่ๆงาม
มันบ่ยาว
ๆอุ้ย
มันยาวเบิด
อืม
หุ่น
อืม
ความหมดออกก่อน
เอา
คุณนี่นอนเอาอยู่
เอาเอา
โอ้ยเห็นที่หลายแท้
เออ
ยาวเบิด
อืม
เอาฝันออกก่อน
จังมาฟันมาแต่งอีก
พี่เอาบ่นี่
เอา
แต่ว่าตัวนี้บ่เอาเนาะสองอันนี้เนาะมันยาวโพด
เออตัวนี้มันยาวแห้งบ่เอา โอ้ยต้มแจ่วเบิดเท่านั้นพี่น้อง
น้องอะไรอีกติ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กอผุนนี่บ่ โอ้ย
หอมมาก
เยอะแยะเลย
หลายแฮง
หน่อไม้ไร่นี่ บ่ได้มาเอา พุ่น
ยาวเบิดเนาะ
โอ้ย
คุณน่ะ เดี๋ยวจังคอน ไป
พุ่นนี่ เอากระตาไปนั่นที่ไหน
เอาอย่างผมใช่ปะ ไม่ใช่ไป
นี่ เบิดเท่านั้นหน่อไร่ ไปตามไป
ไปข้างใต้
พี่ทั้งผีนี่บ่พี่
บ่ ไปเอาอยู่ถึง
เออเดี๋ยว
ว่าตาบ่ถือ ขนาดพี่น้องจะน้องงามๆเลย อืมอ่ะ นอนนึง
เออหลายครับพี่น้องเอาอยู่สูง
บ่บ่เอาไปหาตัวอื่นตาม อืม หอมหอมหอมอยู่ดิ ตัวนี้มาตำ
โอ้โห
คุณน่ะ คุณ ไปฟังก่อน
โอ้ยหลายครับ
คุณ เอางามๆเลย ตัวนี้น้องดู
อยู่
ตัวนี้บ่เอาหรอกตัวนี้ หลายเลือกมีมีหมองเลือกพี่น้อง
คักคักหน่อไม้ไล่มานี่พี่น้อง
งามแฮง
งามแห้งมึง นี่นี่นี่
หืมกวนเบิ่ง
นอนนั่งดินมันเอามั้ย
กวนเบิ่งสิแม่น ขี้เขียวๆแม่นแข็งว่าบ่ แข็งกระแดง กระแดงตัวนี้ โอ้กระแดงพี่น้องตัวนี้ นั่น มันตัวนี้ ที่อ่อนบ่ เออตัวนี้เป็นตัวอ่อนอยู่
อืม ครับเข่าดีนี่สวดแม่นโหลดอ่อน โอ้ยแกงห่อนๆมึงเด้ โอ้ งามงามงาม มือ
ตัวนี้อ่อนตัวนี้ปุ่นน่ะ โอ้
อืมงาม
นอนนี่กระแดงเอาดอกกระแดง
ทั้งทีดิ
จ้าวัดมาใหม่ อือหือ น่ะ งามแฮง ตัวนี้บ่เอาดอกตัวนี้ นี่ ยาวเบิดพี่น้อง ผุนพวกนี้ล่ะ ยาวเฮ็ดครึ่งล้วงครึ่งเดียงอยู่เนาะ ตัวนั้นมันเอาได้อยู่นะ
ยากก็เอา หน่อใหญ่นะ
นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ยาวเบิด ปลาที่เขาเคยมาเอาแตะกี้ แต่มันกำลังเกิด อู้หนองามแฮง
โอ้ย
เนาะ
หน่อใหญ่ปานนี่ แกงสองหน่อนั่นแหละนี่
เดี๋ยวมีไปข้างนอกก่อน
หักเอา
ขอขอก่อนหมดได้แฮง
โอ้
ตัวน่ะ ตัวนี้ยาวบ่เอาดอกเนาะ
อุ้ยหลายคัก นั่นไม่ไล่เลยตัวนี้เป็นตาใดบน นี่
นี่บ่ อันนี้กระแดง
กระแดงบ่เอา
กระแดงบ่เอาดอกเนาะ กระแดง นอนนี่กำลังบ่ทันยาวเนาะก่อนี่ เป็นมีขวานแล้วซับ กองไว้ก่อนก็ได้ เป็นเก็บใส่กระเป๋าแกะถุงผ้า
อืม
อู้หอนี่ งามงามแฮง
อืม
เครื่องมันเลยบ่นะ
อืม หน่อมงามเลย
ตัวอยู่กลางกลางก็มีตัวนี้ เอายาว
โอ้จะเอาหักเอา อืมหลายนอเตะไว้
นี่เอาไปนะตัวนี้ บ่เอา
เอาเอา
เอาอยู่บ่
เอานอนั่งดินนอแนวนี้แกงเสีย
มันเต่า
อืมเอาเอา มีบ่ทั้งตัว อืม ย้ำซับมันยังไง
นี่ล่ะนอนนี่งามบ่
นี่บ่ เอาอยู่บ่
ไหนอยู่บ่นั่น
เอาบ่
เอาก็เอาได้ล่ะ เอากระแดงบ่
กระเดะกระเดะ
มันกระแดง
บ่เอาเอาตัวนี้
เดี๋ยวซับ
อืม
จับขึ้นมาบ้างล่ะ
อืมสองหน่อ
น้องงามอยู่
งามงาม มีอีกบ่บัด ไป
ไป เอาตัวนี้บ่เอาอยู่บ่
เอาเลย
ปันปันได้อย่างอย่างเนาะ อุ้ยคือกระแดงเลยตัวนี้ กระแดง
ตัวไหนนี่ ตัวไหนเบิ่ง
เฮ้ย
นี่นี่ซื้อกันนี่ใกล้ๆ
มันตายแล้วตัวนั้น
มันตายบ่
เออ นี่เอาหน่อย
อืม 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 มีอีกบ่
น้ำน้ำฉีดมันฉีดเข็ดกระแดง
นี่นอนขึ้นนอนนอนพักไว้ ทึ่ง
เห็นบ่
ๆเออ
ไปคอนอ่อนอ่อนเบิดอันนี้พี่น้อง
อ่อนนะ เบิดแล้วบ่ ก่อน
เป็นก็หนาหนอสองก็หนา
ได้บ่ บ่
กระแดง กระแดงเถอะฮะ โอ้ยกระแดงพี่น้องเลยนั่น บ่ได้ดอกกระแดง พี่น้องบรรยากาศ น้ำไหล เย็นดีแฮะ หลังจากเขาเอานออะไรแล้วก็มาเอานอไม้พุ่งจ้ะพี่น้อง นอไม้พุ่งไปเห็นนอไม้สมนอไม้ไร่กับต้มเกี๊ยวน้อยจ้ะ
นอสองนอเนาะ
จะนอสองนอโอ้ย
อืม
ผักเสร็จโอ้ย ป่าเห็นไหมพวกอันขึ้นนอใหญ่จ้ะ นอใหญ่แห้ง
นี่นอนกำลังออกจากดิน
คนเอาดิอ่ะ นะนอบังใหญ่เลย
สามนอน สองสามนอนนี่ละ
ไปไป
คนอ่อนๆมันก่อน
เสียมกับอันตอกจากหมาก โอ้ย จะอ่อนด้วย เสียงอันนี้
ต้องสวดเลย
พี่น้องที่ว่าคือบ่เสียมซับเสียมพญาคอนแล้วอัน ต่อยอาจจังอันใหม่แล้วพี่น้องต่อ
อาดามมันออกนะ
ด่ามันออกละ เห็นหน่อไม้พุ่งมันงามก็เลยเอาอีกบาทนี้
เฮ้ย
ป๊าด
มาเอาอีกนอนนึง
ก็คักขึ้นนี่
อะ เอาไว้มา
บางทีละมันเหงาเวิร์ดมันเหงาพี่น้อง พี่ไทยพี่น้องมึงเนี่ย มึงเสียพี่น้องหน่อไม้นี่ซ้ำนี่ก็เอาเฮ็ดหน่อไม้สมได้ได้นี่คุณน่ะ นอเฮ็ดกักสากอยู่คุณโอ้ย
พี่นอพี่ มันยาวพี่น้องพี่
มันเหงาเนาะ
พี่ มันยาวพี่พี่ พี่
เฮ็ดต่อเขานี่ดีเท่ได้นี่โอ้
อุ้ย
ย
พี่
ตายมองนี่เป็นจิ้มจีมเลยตัวนี้คุณน่ะ คุณพี่น้อง นี่นอมัน
เอานอนอีกก่อน
โอ
เอางาม้อดสอนมันเอ้ย
ย มีคนนอนสอนเอาอีกแล้ววะ เอานอนไม่พุ่งอีกแล้ววะงามแห้ง
เฮ้ย
โอ้ย ตายงามคักเลย
เอานอนนี่อีก นอนนี่ก็พ่อวัน
เพิ่งนี้ล่ะมันเป็นนอนก็ใหญ่คักเนาะ มันยาวเวิร์ด
อืม โอ้มันเป็นเอาใหม่
เอาตัวผุนไปยังล่ะเอาตัวนี้บ่
ตัวนี้ก็เอา
ตัวนั้นก็เอาบ่
เออ
โอ้ยตัวนี้ คุณน่ะ
อืม
เฮ็ดนมไม่สมแซ่บ
ฮะ
สุดยอดเลยได้นี่พี่น้องเลยนมไม่สม
ดีอยู่
อุ้ยหนอหนอหนอตัวมันหยามใหญ่แห้งหนอ นี่อยู่บ่ก็เป็นแมง เรื่องล่ะ งามบ่ งามอยู่
ปั่นเจริญเลยบ่
อืม
ไป
อุ้ยอันสอนแห้งพี่น้องเดี๋ยวมันยาวตามนี้ก็เฮ็ดนมไม่สมได้นะนี่
ตัวนี้เอาไว้
โอ้ยาวแห้งเนาะ
เอามาปอก
สี่หาหนอก็แห้งเลยที
ทำนี่ก็พอแล้วพี่น้อง
นี่เดี๋ยวน้องดินมานี่มากวนมาลองมึงนี่นี่เฮ้ยนี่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  ต้องกวนมึงเหรอ กำลังคนจะกินดีนี่
เตรียมผัดต่อยหมาก็ต่อยเอาดาบออก
เสียมก็ได้วะ
ว่าสิบ่ว่าสิพ่อ
ก้นก็ได้ตัวเสียมเอาออกกับตะหมาก้นก็ได้ตัว เนี่ยน้องไม่พุ่งมันงามเขาเลยเอาตี
อืม
เอาหมากมันตีแล้วมันกุน เอาหมากมันกุนก็ได้ บ่ต้องมีดาม
ได้บ่
อืม โอ้อันส่วนหน่อไม้คุ้ง งามคักงามแน่ สาวใหญ่ก่อนกับแกงน้ำใส่ แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม
เก็บเก็บเก็บปลาดุกเนาะ
แกงปลาดุกหน่อย เอาสิมาใส่เบ็ดกับบ่ได้มา
นอสุดท้ายแล้วพี่น้องมัน
วันนี้ได้เห็นหน่อใหญ่เอาอีกไปยังแล้ว
พ่อละจะเอาเมื่อบ่ได้เสียดาย
แต่เมื่อบ่ได้ที่มันไกล
เสียดายมัน
โอ้ยกดลง นอนนั่งดินได้นี่เนาะ อ่อนแห้งบ่ เสียบลง อันเสียบง่ายๆแม่นโลด โอ้
โอ้โห
ย งามแห้ง ต้มเกี๊ยวสิเสียบเนาะ อ่อนๆแนวนี้ ปอกบัด
ปอกบ่
โอ้ยให้มันตัวนี้มันสั่นบ่เอาต้นน้องกอนี่ก็พอได้นี่หน่อไม้ โผดโผดหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้พุ่งแต่ว่าจังน้อยนี่เกี่ยวเขานี่บดได้พี่น้องบด
บ่มีบาด
บ่มีได้เกี่ยวเขานี่ หนอมันเกิดมามันก็ถึงเวลามันก็บ่ใหญ่ได้พี่น้องมันตายเลย หน่อไม้ไร่คือกันจังน้อยก็บ่มีเนาะ หน่อไม้ไร่เฮาก็สิปอกคือกันแหละพี่น้อง ไปตอกปอกอยู่พุ่น นี่เหรอ
ใส่กระเป๋า
จังว่านักติ เปลือกมันก็นักเติบเด้เนี่ยเนาะ
โอ้ย
จานสอนแฮง เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ได้น้อยเด้อนี่สี่ห้าหน่อนี่ เผาก็ดีกันได้เผาเนาะ เผา
เผากินกับแจ่ว
อันพญาคอนตะกี้ เราเราเผากินกับแก้ว เผาแล้วก็ปอกใส่น้ำ มันกินกับแก้วเลยได้พี่น้อง
มาหาอยากหากินแต่สมัยก่อน
อู้ เงามันก็ มันสอนแฮง น้ำมือสามนี่ละสี่สามสี่ห้านอนนี่ละ เท้าจูนพูน พ่อแม่พี่น้องคน
โอ้ยซ้ำนี่กัน หลายเติบพี่น้อง
เดี๋ยวไล่กวดเตือบด้วยนะหน่อไม้นะ ไป
ใส่ถุงผ้าก่อน
ย่างต่อบาดนี้ ถ้าสิเอาหลายก็ได้ดอกพี่น้องมันหัน
นัก
รถรถอยู่ไกลนะ รถมันบ่ฮอดไปย่างต่อบาดพี่น้อง แต่กอหน่อไม้เลยพี่น้อง เปลี่ยนปอกเปียกเข้ากันพี่น้องจะเอาเมื่อ มันหนักแห้ง ตัวนี้มันเนาะ
ถือว่าหมานอยู่บ่นี่
ตัวนี้น้องไม่ น้องไม่พุ่งพยากรณ์รับปอกเรียบร้อยแล้วตัวนี้ เอาซ้ำนี่ละเนาะ เอาไปไล่คนนี้ก็นักพี่น้อง เอาเขาก็จบคลิปซ้ำนี่เนาะพี่น้อง น้องใหม่เขาก็ได้ไล่เติบอยู่ ตัวนี้ก็เต็มเนาะจ้ะเขาคอนเรียบร้อย เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า น้องใหม่เขาก็หมานอยู่จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เอาผมใหญ่ก่อนปอกตัวใหม่ต่อ